สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มาเอาเห็ดไปกินไปป่นเด้อพี่น้องเห็ดขอไข่ เห็ดขอไข่เห็ดขอไข่ พี่น้อง ไปหามา ถือว่าได้หน่อยได้พี่น้องนี่ เห็ดขอไข่ แต่ว่ามันกับพ่อปนอยู่ดอกใหญ่ๆงามงามพี่น้องมาเด้อมาเอา ไปป่นไปกีป่นเด้อพี่น้อง ดอกฝนบ่ห้ำมันคันฝนห้ำมันก็โอ้ยจะเป็นบานกักบานเนี่ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบานกีป่นพี่น้อง กีป่น ยายทองก็สิเลือกไว้ ล่างป่น กีป่นพี่น้อง ดอกบานดอกบานเบิ่งพี่น้องหอม หอมหอม ดอกหอม อืม มันบ่เฒ่าเด้พี่น้องมันบ่เฒ่ามาเด้อผู้ใดนี่เห็ดเพิงหวานเห็ดเพิงเข่า แกงแซ่บแซ่บเด้พี่น้อง เนี่ย ดอกแข็งแข็งงามงามมาเด้อผู้ใดอยากเอามาเอาเห็ดไปป่นเด้อพี่น้อง เนี่ย ดอกแข็งแข็ง ป่นแซ่บ โอ้ยหอมจีลวกเอ้ยจี จี ย่างกินกับ แจ่วกับหยังก็หอมแซ่บพี่น้อง ดอกงามงามพี่น้อง ดอกบานมัน นี่เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากนี่เห็ด น้ำเขาบ้านยายทองเอิ้นเอิ้นเห็ดน้ำเขาแต่บ้านอื่นเพิ่นเอิ้นเห็ดเห็ดขาว เห็ดขาว เขาเอิ้นเห็ดขาวเอิ้นบ่คือกันพี่น้อง เห็ดตะไคร้นี่ก็บ่เอิ้นบ่คือกันเด้บ้านยายทองเอิ้นเห็ดไข่ เห็ดไข่ ดอกน้อยๆก็มีนี่ก็ มันบ่สมบูรณ์ดอกน้อยๆนี่ มาเด้อพี่น้องไผอยากเห็ดขอกไข่ ไปป่นเด้อมาเด้อมาเด้อ นี่ จูมมัน มันแตก อืม เห็ดไข่เห็ดไข่ เบิ่งขามัน แม่งกินขามันผุหมด นี่กระจูมมัน จูมมันพี่น้องเอ้ย จูมมันย่าง เจียว แซ่บแต่ๆพี่น้อง บานเบิ่น มันเป็นดอกงามๆพี่น้องเบิ่ง เห็ดขาวได้นี่บ่แม่นเห็ดเขาไข่เห็ดไข่ได้เห็ดขาว เห็ดนำเข่าบ้านยายทองเอิ้นเห็ดนำเข่า ดอกงามๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยาก เห็ดไข่ เตียพี่น้องดอกจุ่มๆ ดอก ตุ่มๆมัน เนี่ยแต่ดอกงามๆใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง ตุ่มตะหักพี่น้อง ตุ่มจุ่ม เมื่อยเดี๋ยวพี่น้องไปหาเห็ด กว่าจะได้เห็ดจำนี่ เอามาป่น มาแจ่ว เนี่ย บานมันพี่น้องนี่บานมัน เอ้ยพี่น้องเอ้ยบานเพอเวอร์เพเวอยู่บ่ไอ้เห็ดบานหมด บานกับ ล่างแล้วกับ ย่างป่นพี่น้องบ่ป่นก็จิ้มแจ่วลวกๆโอ้ยแซ่บ แซ่บอีหลีเด้พี่น้องมาเด้อมาเด้อไปอยาก ไปอยากเห็ดไข่ ดอกงามๆบานๆดอกจูมก็ไว้ขัวป่น ดอกจูม ดอกจูมดอกจูมพี่น้อง มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยาก ไปแล้วพี่น้องบ่ใครได้ลงคลิปมื้อนี้ตอนนี้ บ่ใครสำบายพี่น้องเอ้ย เมื่อย ไปละพี่น้องบ๊ายบาย